สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อนิภาพรมูลหาค่ะ
เป็นเจ้าเก่าของเรานี่เอง วันนี้มาทำอะไรครับ
มารับค่าแรงค่ะ แล้วก็ส่งงานเพิ่ม
มารับค่าแรงพร้อมส่งงานเพิ่ม ครั้งนี้ที่รับค่าแรงรับไปเท่าไหร่ครับ
17,200ค่ะ
17,200 บาท รวมแล้วเนี่ยส่งมากี่ครั้งครับ
ส่ง4 รอบ
4 รอบนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนสะสมแต้ม โอเค ก็คือรอบหนึ่งส่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 25-30 คู่ประมาณ
25-30 คู่ คือตามป้ายนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเค นี่คืองานทั้งหมดของคุณนิภาพรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเชิญรับค่าแรงจากคุณป้าวิภาดาได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวคุณป้านำให้ดู โอเค ครบถ้วนครับ 17,200 บาท โอเค ยิ้มนิดนึง โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ คุณนิภาพร จะแกะรองเท้าให้ดู หลายคน feedback กลับมาว่า บางช่วงอย่างเช่นจุดนี้ จะง่ายไปหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณนิภาพรโชว์ตรงนี้ให้ดู ใช้เวลาทำประมาณ
ประมาณ 5-6 นาที
5-6 นาที เพื่อนๆรอดูกันนะครับ โอเค ถ่ายยาวไปเลย
ตรงนี้นะคะ
นี่คือใช้เป็นเทคนิคชั้นสูงนะครับ ก็คือค่อยๆลากไป นะครับ ใช้วิธีการหมุนรองเท้า คุณนิภาพรบอกว่าค่อนข้างเขินกล้องนิดนึง
ไม่นิดเลยค่ะ
ค่อยๆลากตามไป นั่งทำแบบชิลมาก สบายๆเลย ตอนนี้ใช้เวลาเพียงไม่ถึง1 นาทีนะครับ ลากเส้นเกือบครบหมดทุก โอเค ไปลบมาเรียบร้อย เมื่อกี้ memory card เต็มเลย เมื่อกี้ไล่ใหม่นะครับ
Complété toi.
ตอนนี้ปรับความสวยงามให้เนียนมากขึ้น
ใช้เป็นกรรไกรตัดเลยนะคะ ตัดเล็บข้าง ปลายมันจะแหลมๆคมๆดึงออก
โอเคถ้ามันมีเศษคุยๆใช่ไหมครับ
มือสั่น
ให้ใช้เป็นกรรไกรตัดเล็บเพิ่มเติมดึงหมดเลยได้ไหม
มันอันนี้ดึงไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เรายังไม่แกะมาถึงนี่ไง
อ๋อเราต้องแกะไล่ตรงนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่มันเชื่อมต่อกัน
ก็คือได้ประมาณนี้
ค่ะ
นี่คือเทคนิคการตัดช่วงตรงกลางใต้หัวใจนะครับง่ายๆก็คือใช้เวลาเพียง ประมาณ6นาที นะครับ โอเคเล่นซับเมมผมเต็มเลย ขอบคุณมากครับคุณนิภาพร